คุณเคยรู้สึกไหมครับ เวลาทุกอย่างดูเงียบ แต่ในใจกลับมีเสียงดังอยู่ตลอดสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เดือนกันยายนนี้เสียงนั้นจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนคุณไม่อาจทำเป็นไม่สนใจอีกต่อไป สวัสดีครับ ผมหมอการณ์ Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง เดือนนี้สำหรับคุณคือจังหวะแห่งการสะท้อนใจ เหมือนส่องกระจกตอนกลางคืน ที่เงามันชัดกว่ากลางวัน คุณจะได้เห็นความจริงบางอย่างที่เคยหลบเลี่ยง และเมื่อคุณยอมรับมัน การตัดสินใจครั้งใหม่จะเกิดขึ้น เรามาฟังกันครับว่าสี่ด้านหลักของชีวิตคุณจะเคลื่อนไปยังไงสำหรับเรื่องการงานเดือนนี้เหมือนต้องใช้พลังใจมากเป็นพิเศษ บางเรื่องคุณจะต้องทำในความเงียบ ไม่อวด ไม่พูดมาก แต่ผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง บางคนจะได้งานที่ต้องใช้ความลับหรือความรับผิดชอบสูง บางคนต้องทำงานเบื้องหลัง แต่สร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ และบางคนจะได้โอกาสพิสูจน์ความสามารถที่ซ่อนอยู่ ช่วงที่ควรระวังคือช่วงต้นเดือน ระวังการถูกเข้าใจผิดหรือถูกมองว่าไม่โปร่งใสทั้งที่คุณแค่เก็บตัว แนะนำนะครับ จัดโต๊ะทำงานให้สะอาดไม่มีของรกสะสม ทำบุญกับแสงไฟเช่น เติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายเทียน เพราะความสว่างเล็กๆในความมืดจะช่วยเปิดทางให้คนวันพุธกลางคืน เดินงานได้มั่นใจ เรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้อาจไม่หวือหวาแต่มั่นคงกว่าที่คิด คุณจะได้ใช้สัญชาตญาณมากกว่าตัวเลข บางคนได้เงินก้อนคืนที่รอมานาน บางคนเจอช่องทางหาเงินใหม่จากงานเบื้องหลัง ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือน ระวังการใช้เงินเพราะอารมณ์หรือช่วยเหลือคนอื่น ที่ไม่ได้จริงใจกับคุณ แนะนำครับ แบ่งเงินก้อนเล็กน้อยไปทำทานกับผู้ยากไร้ยามค่ำคืน เช่นบริจาคอาหารหรือเครื่องนุ่งห่ม การช่วยคนในความมืดจะเปิดกระแสเงินกลับมาเป็นพลังแสงสว่างให้คุณสำหรับด้านความรัก ความรักเดือนนี้จะเข้มและจริงกว่าที่เคย คนโสดอาจเจอใครบางคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด เขาอาจไม่ได้เปลี่ยนโลกคุณทันที แต่ทำให้คุณหยุดและอยากมองลึกเข้าไปในใจคุณ คนมีคู่ เดือนนี้จะมีบทสนทนาสำคัญ คู่ไหนกล้าเปิดใจจะยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้เงียบความเย็นชาจะก่อตัวเหมือนน้ำแข็งที่ละลายยาก ช่วงที่ควรระวังคือช่วงปลายเดือน ระวังการเข้าใจผิดเพราะพูดไม่ตรงกัน แนะนำครับ ทำบุญกับครอบครัวเช่น ซื้ออาหารเย็นเล็กๆไปให้พ่อแม่ หรือดูแลคู่รักในเรื่องเล็กๆที่เขาต้องการ การให้ด้วยใจจะละลายกำแพงความเงียบและคืนพลังรักให้สดใส ด้านสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ผูกกับอารมณ์ลึกๆอย่างชัดเจน คุณอาจนอนหลับยากฝันเยอะ หรือรู้สึกเหนื่อยทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนัก เพราะใจเก็บเรื่องไว้มาก ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือน ระวังอาการนอนไม่พอ หรืออาการแน่นอกจากความเครียดที่กดทับ แนะนำครับทำความสะอาดห้องนอนให้เรียบง่ายโล่งโปร่งไม่เก็บของเก่าไว้ใกล้เตียง ทำบุญเกี่ยวกับชีวิตปล่อยปลาหรือบริจาคโลหิตเพื่อแลกเปลี่ยนพลังชีวิตใหม่กลับมาให้กับตัวเอง พลังนิมิตประจำเดือน กันยายนสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนประตูพลังงานของคุณคือประตูแห่งการยอมรับความจริง คุณจะได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เงา ทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินและความสัมพันธ์สิ่งที่คุณอาจเคยกลบไว้มันจะปรากฏให้ชัดเจนและเมื่อคุณเลือกที่จะไม่หนีไม่เงียบแต่ยอมรับและก้าวข้ามมันชีวิตจะค่อยๆคลี่ออกเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องทะลุความมืด แนะนำฮวงจุ้ยเสริมพลังชีวิตสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนประจำเดือนกันยานี้พลังน้ำเท่ากับพลังการไหลเวียน จัดมุมทิศเหนือของห้องให้สะอาดวางแก้วน้ำใสหรือขวดน้ำสะอาดไว้หนึ่งใบ น้ำคือสัญลักษณ์ของการไหลเวียน จะช่วยให้ใจคุณไม่ติดขัด ทำไมต้องทำ ทิศเหนือคือทิศของธาตุน้ำ เมื่อพลังน้ำใสสะอาดจะช่วยให้คนวันพุธกลางคืนปล่อยวางสิ่งคั่งค้าง และเปิดทางให้พลังใหม่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หมอการมีบางอย่าง อยากฝากไว้กับคุณ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับความเงียบหรือความสับสน จำไว้นะครับ ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอแต่มันคือสัญญาณว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้ว เดือนนี้ขอให้คุณเจอคนที่เข้าใจจริงๆขอให้การงานมั่นคงการเงินไหลมา ขอให้สุขภาพใจคุณเบาสบายและมีพลังยืนหยัดต่อไป คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวเพราะทุกย่างก้าวของคุณมีพลังแห่งนิมิตคอยนำทางเสมอ ถ้าคำทำนายนี้ตรงกับสิ่งที่คุณรู้สึก กดส่งต่อให้คนที่คุณรักหรือใครก็ตามที่กำลังต้องการกำลังใจแบบนี้พอดีแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าหมอการ Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง สวัสดีครับ